สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีของเล่นใหม่อีกแล้วจากเลอซาช่าที่ส่งมาให้นะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นบ้างแล้วนะ ในในแฟนเพจส้มนั่นเองนะคะ ก็ มีของเล่นใหม่ อย่างที่จะบอกก็คือ นี่เลย Le'Sasha Power โฟร์ Plus อ่ามีบวกด้วย Plus คืออะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยละกัน จากกล่องก็คงดูเหมือน Power โฟร์ ทั่วไปนะคะ แต่ว่า สิ่งที่มันจะเพิ่มเข้ามาเลยเนี่ย อย่างแรกก็คือ ถ้าดูจากกล่องนะ Nano Tourmaline ก็คือมีทัวมาลีนด้วยเคลือบเอ่อตัวแกนนะคะ เพื่อไม่ให้ผมโดนความร้อนแล้วจะแห้งเสียนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะ อ่า เริ่มอันนี้ก่อนเลย ตัวนี้ ก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าใครมี Power โฟร์ อยู่แล้ว อันนี้คือตัวเดียวกันนะคะ ตัวเอ่อตัว dry อะค่ะ ก็คือจะเหมือนกันนะ ก็อุ้ย ก็มี ตัวแปรงสำหรับยืดผมตรง อันนี้ก็เหมือน Power โฟร์ เด๊ะๆเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีเหมือนกัน แล้วก็ อีกสองตัวที่เพิ่มเข้ามา อ๋อ เดี๋ยวนะ มีอันนี้ด้วยนะคะ ที่เหมือน Power โฟร์ เลย แล้วก็ ตัวอีกสองตัวที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือ ตัวนี้ นะ อันนี้มันจะเหมือนกันอันเดิม อันนี้คืออันเดิมของ Power โฟร์ อันนี้ตัว Power โฟร์ Plus นะคะ จะสังเกตได้เลยว่า ที่แตกต่าง ตัวรุ่นเดิมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอลูมิเนียมหรือสแตนเลสก็ไม่รู้อะนะ ก็จะเป็นสีเงินเงินไม่มีอะไรเคลือบ แต่ว่าตัวนี้เห็นเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ จะคุ้นๆเลยเหมือนเอ่อพวกโปรเคิร์ฟหรืออะไรอย่างเงี้ย Wet to Dry ก็จะเป็นสีฟ้านี่คือมันจะเคลือบด้วย เอ่อตัว ทัวมาลีนนั่นเองนะคะ เคลือบทำไมก็คือเพื่อต้องการให้ผมมันเวลาม้วนเนี่ย มันไม่กินเส้นผม ถ้าใครใช้ตัวนี้อยู่ อาจจะเจอปัญหาเดียวกันคือมันอาจจะแบบตอนที่เราม้วนแล้วดึงลงมาอย่างเงี้ยมันจะกินเส้นผมเราได้ง่ายนะคะ แต่ตัวนี้จะเข้ามาช่วยในการช่วยให้เราทำบลอนด์ได้ง่ายมากขึ้น ผมจะไม่ถูกกินไปนะคะ ก็ก็จะเป็นอีกอันนึงที่ที่เพิ่มเข้ามานั่นคือตัวทัวมาลีนนั่นเองที่เคลือบนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงค่ะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ อ่า นี่ก็จะเป็นอีกขนาดเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นแกนม้วนเกลียวเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไซส์เล็กกว่าเทียบกับนี้นะคะ เห็นความแตกต่างไหมเอ่ย อันนี้มันจะเล็กลงมาประมาณครึ่งหนึ่งได้เลยอะ เกลียวที่ออกมามันจะ มันจะดูเป็นลอนเล็กมากกว่า สำหรับคนที่ชอบลอนเล็กๆก็ตัวนี้ก็จะเหมาะ หรือคนที่ผมสั้นนะคะ อาจใช้ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ อาจจะแบบม้วนยากนิดนึง แต่ก็ใช้อันนี้ก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ ก็ Power โฟร์ Plus ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ สองตัวนี้ที่มันเคลือบทัวมาลีนนะคะ แล้วก็มีหัวแปรงเล็กให้อันนึงนะคะ นอกนั้นก็คือจะเหมือนกันหมดเลย ถามว่าดีกว่ายังไง ก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าเนื่องจากมันเคลือบด้วยทัวมาลีนเนี่ย มันจะช่วยในการที่เราม้วนผมได้ง่ายขึ้นนะคะ ผมไม่ติดกันไม่พันกันด้วย ก็อย่างวันนี้ส้มทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งโดยที่ส้มจะ ได้ม้วน คือด้วยความที่เราผมสไลด์มาส่วนหนึ่งนะคะ ก็ สังเกตว่าด้านนี้เนี่ยส้มม้วนเข้า นะคะ ผมที่สไลด์สั้นสุดส้มจะม้วนเข้า แล้วก็ผมในส่วนที่ยาวเนี่ย ส้มจะม้วนออก เห็นไหมคะ จะเป็นการม้วนออก ก็เท่านี้เองก็ได้ทรงผม ง่ายๆแบบนี้ก็ดูหวานๆไปอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย จะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งเต็มๆนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยละกันนะคะ ว่าคลิปหน้าส้มจะ พาทำผมทรงนี้ยังไง อุปกรณ์ใช้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ยังไงวันนี้ก็ขอรีวิวเล็กๆน้อยๆเท่านี้ละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะ รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ ยังไงแล้วติดตามนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ